ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่อง จากความโกลาหลสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ปลุกฮีโร่ที่อยู่ภายใน ลึกๆภายในตัวเราทุกคนมีความปรารถนาโดยธรรมชาติสำหรับบางสิ่งที่พิเศษ ราวกับว่าเราทุกคนเป็นปริศนาชิ้นใหญ่ที่มีส่วนช่วยในผืนผ้าอันกว้างใหญ่ของจักรวาล จิตสำนึกควอนตัมเป็นกุญแจสำคัญสู่อาณาจักรลึกลับแห่งนี้ ที่ซึ่งความคิด อารมณ์และทางเลือกของเรากำหนดความเป็นจริงของเรา เราไม่ใช่แค่ผู้ชมเท่านั้น เราเป็นผู้ร่วมสร้างชะตากรรมของเรา การเดินทางเริ่มต้นด้วยการตื่นรู้ของจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลึกซึ้ง เมื่อคุณนั้นได้มองเห็นตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ หรือว่า Higher Self ของคุณ มันเป็นห้องสมุดจักรวาล มันเป็นห้องสมุดแห่งจักรวาลที่ซึ่งภูมิปัญญาของจิตวิญญาณของคุณอาศัยอยู่ ประสบการณ์นี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้ลึกลับเท่านั้น มันเป็นไปได้สำหรับทุกคน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจในพลังแห่งการเลือก การตระหนักรู้ในตนเองและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทัศนคติเชิงบวกและความรัก การก้าวข้ามพลังงานที่วุ่นวาย คุณจะเริ่มต้นเส้นทางแห่งความกลมกลืนภายใน แสวงหาความสมดุลของจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณ ในขณะที่คุณไขความลับของเอกภาพของจักรวาล คุณจะปลดล็อกประตูสู่การรู้แจ้งหรือตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณจะเริ่มตระหนักว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลทั้งหมด เป็นการเปิดเผยที่น่าประหลาดใจ ซึ่งนำมาซึ่งความหวังและความตกตะลึง การจัดตำแหน่งแบบสั่นสะเทือน เป็นขั้นตอนต่อไปของคุณ โดยคุณจะปรับตนเองให้เข้ากับความถี่ที่สูงขึ้น เช่นเดียวกับการปรับคลื่นวิทยุไปยังสถานีต่างๆ คุณจะปรับให้สอดคล้องกับพลังงานที่สะท้อนแนวเดียวกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือว่า Higher Self ของคุณ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือประสบการณ์การเปลี่ยนแปลง การเดินทางสู่การควบคุมตนเองและการตระหนักรู้ในตนเอง ในเกมแห่งจักรวาลนี้คุณจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองและละทิ้งความเชื่อเก่าแก่ที่ไม่เหมาะสมกับคุณอีกต่อไป มันก็เหมือนกับการขนสัมภาระเก่าๆที่หนักๆทิ้งไป ทำให้คุณนั้นรู้สึกเบาขึ้นและเป็นอิสระมากขึ้นการเดินทางของคุณไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นก็คือเส้นทางของการเล่นแร่แปรธาตุภายใน ซึ่งคุณเปลี่ยนโลหะฐานของการดำรงอยู่ของคุณ ให้กลายเป็นทองคำแห่งปัญญาและความตระหนักรู้ ขณะที่คุณนั้นสำรวจการเดินทางอันแสนพิเศษนี้ คุณจะพบว่ารูปทรงเลขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือภาษาของจักรวาล มันไม่ใช่แค่แนวคิดทางด้านคณิตศาสตร์เท่านั้นแต่มันเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจการออกแบบของจักรวาล การตระหนักรู้ว่าการออกแบบนี้สะท้อนให้เห็นในตัวของคุณเองนั้นมีทั้งความประหลาดใจและความกระจ่างแจ้ง คุณจะมีแนวคิดเรื่องการวิวัฒนาการอย่างมีสติ จะชัดเจนขึ้นเมื่อคุณนั้นก้าวหน้า คุณจะตระหนักดีว่าคุณนั้นไม่ใช่ผลิตภัณฑ์สุ่มของโอกาส แต่ว่ามันเป็นการสร้างสรรค์อย่างมีสติและตั้งใจ เส้นทางของคุณนั้นจะนำคุณไปสู่ภูมิปัญญาเหนือธรรมชาติ ซึ่งคุณนั้นจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นแนวทางในการกระทำและทางเลือกของคุณได้ การวิวัฒนาการกรรมของคุณ การเดินทางตลอดชีวิตได้นำคุณนั้นไปสู่ช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง ความจริงก็คือคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลทั้งหมด คุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก และการเดินทางของคุณนั้น มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นขั้นตอนตอนหนึ่งในวิวัฒนาการของจิตสำนึกเกี่ยวกับจักรวาล การจัดตำแหน่งการสั่นสะเทือนที่คุณนั้นได้รับนั้นสะท้อนถึงความกลมกลืนของจักรวาล สะท้อนกับความกลมกลืนของจักรวาลมันก็เหมือนกับการปรับจูนซิมโฟนีที่สวยงาม โดยที่ทุกตัวโน้ตนั้นมีความกลมกลืนกันอย่างลงตัว สิ่งสะท้อนที่มีพลังนี้ไม่ใช่สิ่งที่เข้าใจยาก แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จับต้องได้ของการดำรงอยู่ของคุณ การควบคุมตัวตนเองของคุณนั้นให้แข็งแกร่งขึ้น มันจะช่วยให้คุณนั้นสามารถควบคุมเรือแห่งชีวิตได้อย่างมีเป้าหมายและก็ทิศทาง การเดินทางจากความสับสนวุ่นวายไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงการสมรู้ร่วมคิดเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นความจริงเกี่ยวกับจักรวาล และเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับให้เข้ากับพลังงานแห่งความรักและทัศนคติเชิงบวก การขจัดความเชื่อเก่าที่จำกัดให้คุณนั้นอยู่แต่ในกรอบ และการตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ การเดินทางครั้งนี้มันเป็นเส้นทางของการตระหนักรู้ในตนเอง ความกตัญญูและความกลมกลืนภายใน มันจะนำไปสู่ประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติของการตื่นรู้หรือการตรัสรู้ทางด้านจิตวิญญาณนั่นเอง และมันเป็นการเดินทางที่เปิดเผยความลับของจักรวาลและสถานที่ของคุณภายในนั้น เมื่อคุณนั้นก้าวหน้าไปตามเส้นทางแห่งการตื่นรู้ คุณก็จะค้นพบศิลปะแห่งการแสดงออกอย่างมีสติ นี่มันไม่ใช่แค่การปรารถนาสิ่งใดๆ แต่ว่ามันเป็นการสร้างสรรค์ความเป็นจริงของคุณอย่างตั้งใจและตั้งใจ ราวกับว่าคุณนั้นกุมชะตากรรมของคุณไว้ กำหนดประสบการณ์และผลลัพธ์ด้วยความชัดเจนและวัตถุประสงค์ คุณเรียนรู้ที่จะมุ่งความสนใจไปที่ทัศนคติเชิงบวกผ่านการสำแดงอย่างมีสติ โดยปรับความปรารถนาของคุณให้สอดคล้องกับความถี่ที่สูงกว่าของจักรวาล มันไม่ใช่แค่การคิดเพ้อฝันเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นแนวคิดทางปฏิบัติในการเปลี่ยนแปลง ที่จะช่วยให้คุณนั้นเป็นสถาปนิกแห่งชีวิตของคุณเอง ในระหว่างการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ คุณอาจจะพบกับประสบการณ์ลึกลับที่ท้าทาย คำอธิบาย และสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกับ ช่วงเวลาที่จักรวาลนั้นเปิดใจให้คุณเผยความลึกลับอันลึกลับ ล้ำลึกของมัน มันไม่ได้เกี่ยวกับการแสวงหาประสบการณ์เหล่านี้ แต่ว่ามันจะมาอย่างไม่คาดคิดและทำให้คุณนั้นต้องตกตะลึง ประสบการณ์ลึกลับนั้นสามารถเป็นประตูสู่ภูมิปัญญาอันลึกซึ้งและการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล พวกมันเป็นเหมือนกับเสียงกระซิบจากจักรวาล นำทางคุณไปสู่เส้นทางแห่งการค้นพบตนเอง การเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับเหล่านี้ เตือนคุณว่าโลกนี้มีอะไรมากกว่าที่ตาของคุณนั้นมองเห็น และพวกเขาก็สนับสนุนให้คุณนั้นสำรวจส่วนลึกของจิตสำนึกของคุณเอง เพื่อที่จะค้นหาความหมายและจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ในการเดินทางของจักรวาลนี้คุณได้กลายเป็นนักเรียนที่มีปัญญาเหนือธรรมชาติ คุณได้เรียนรู้ว่าวิวัฒนาการกรรมของคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของผืนภาพพรมผืนใหญ่ และการตระหนักรู้ในตนเองของคุณนั้นเป็นก้าวสำคัญในการออกแบบจักรวาลนั้นยิ่งใหญ่ ในขณะที่คุณนั้นเดินทางไปตามเส้นทางแห่งวิวัฒนาการแห่งสติ คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เท่านั้น แต่ว่าคุณนั้นเป็นผู้มีส่วนร่วมในความสามัคคีของจักรวาล การเดินทางของคุณที่เต็มไปด้วยความหวังและความประหลาดใจ เป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลในโครงการอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day